สวัสดีครับ จะมาทดสอบการใช้โปรแกรมตัดต่อ วิดีโอฟรีนะครับ Search Google ตัดต่อวิดีโอฟรีนะครับ ชื่อโปรแกรมชื่อ AVI Demux นะครับ ก็ค้น Google แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็ดู Windows 32 หรือ 64 บิต 64 ก็คลิกตรงนี้ 32 ก็คลิกด้านบน ขั้นตอนติดตั้ง อันนี้ขั้นตอนติดตั้ง ก็เริ่มดาวน์โหลดมาไว้ที่เครื่องก่อน มันคลิกติดตั้ง Next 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 อย่างเดียว คลิกถูกออก Run คิดว่ามันให้ใช้ไฟล์อะไรบ้างนะครับ ใช้ all file เลย หาวิดีโอก่อน ตรงไหน วิดีโอนี้แล้วกันนะครับทดสอบการตัดต่อ ลากมาใส่ ลองเพลย์ดู ตัดตรงไหนก็ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วตัดก็ฟังไป เรื่อยๆ ที่เราเริ่มตัด ฟังตรงนี้ ก็ฟังถึงตรงนี้เราจะตัดออกก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเซฟ ที่ไฟล์ เซฟนะครับ ก็กดเลือกชื่อที่จะเซฟนะครับ นี่คือที่เราตัดได้แล้ว เนี่ย มันก็จะมาชกขึ้นตรงนี้เลย แล้วมันก็จะ ปิดแค่ตรงนี้นะครับ โอเค ทดลองใช้กันดูนะครับง่ายๆ